ดวงชะตาวันที่ 6 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความขยันขันแข็ง ในการฟันฝ่าอุปสรรค ความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อจะนำมาซึ่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ การงาน มีความมุ่งมั่นสูง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว และความเป็นผู้นำ แต่ควรระวังความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะจากการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน การเงิน การเงินดีขึ้นจากความขยันของตนเอง มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษหรือผลตอบแทนจากการทำงานเสริม การลงทุนต้องใช้ความรอบคอบ และวิเคราะห์ข้อมูลให้ดี ความรัก ความสัมพันธ์อาจมีเรื่องไม่ลงรอยกันบ้าง แต่สามารถใช้เหตุผลในการพูดคุยกันได้ คนโสดอาจต้องใช้ความอดทนในการตามหาคนที่ใช่ และอาจมีคนเข้ามาแต่ยังไม่จริงจังนัก สุขภาพ ต้องระวังการบาดเจ็บเล็กน้อยจากอุบัติเหตุ หรือการใช้เครื่องมือต่างๆ รวมถึงอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับข้อต่อหรือกล้ามเนื้อ ข้อดี เป็นคนที่มีความขยันและมุ่งมั่นในการทำงานสูง มีโอกาสประสบความสำเร็จจากความพยายามของตัวเอง ข้อเสีย ควรระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้างและอาการหงุดหงิดได้ง่าย สิ่งที่ควรทำ ควรทำบุญที่วัดนาคปรก และสักการะพญานาคเพื่อเสริมความปัง สิ่งที่ไม่ควรทำ ควรระวังของมีคมและการบาดเจ็บเล็กน้อย และควรหลีกเลี่ยงการพนันขันต่อ รวมถึงของมึนเมาที่อาจทำให้ขาดสติ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ระวังเรื่องอารมณ์ที่ค่อนข้างร้อนและใจร้อน อาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่นได้ง่าย ควรควบคุมสติให้ดี คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ควบคุมอารมณ์และใช้ความอดทนให้มากขึ้น พยายามมองสถานการณ์ในเชิงบวก และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงโดยไม่จำเป็น